สวัสดีครับ ผมอาจารย์เฉลิมชนสถิรพจน์ นะครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ภาควิชาวิศวกรรมสำรวจนะครับ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมสำรวจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำภาควิชารวมทั้งหลักสูตรให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับจากเรื่องเดิมที่ภาควิชาวิศวกรรมสำรวจนะครับ ได้เปิดภาควิชามาตั้งแต่ปี สองสี่เก้าแปด นะครับ เราก็ ในยุคนั้นเราก็มุ่งเน้นเรื่องของการผลิตแผนที่ภูมิประเทศ แล้วก็ งานรังวัดที่ดินเพื่อให้เป็นที่ไปตามทิศทางการพัฒนาของประเทศ แต่ปัจจุบันนะครับเราก็มีการประยุกต์องค์ความรู้ทางด้านอวกาศ และภูมิสารสนเทศเข้ามา ในการเรียนการสอนค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้จากที่เราเห็นในดั้งเดิมว่าเราใช้วิธีการรังวัดภาคพื้นดิน ก็แปลเปลี่ยนมาเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ การทำแผนที่จากโดรนนะครับ การรังวัด ดาวเทียม จี เอ็น เอส เอส ที่มีความแม่นยำสูงและอื่นๆนะครับ ก็ทำให้ภาควิชาเองเนี่ยมีศาสตร์ที่อยู่ในภาควิชาอยู่ สามสี่ แขนง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานรังวัดความละเอียดสูงที่เราเรียกว่า Geodesy หรือ จี เอ็น เอส เอส แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทางด้าน Photogrammetry แล้วก็ Remote Sensing ซึ่งอาศัยภาพถ่ายทางอากาศ แล้วก็ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่เราเรียกว่าระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ที่เราเรียกย่อๆว่า จี ไอ เอส นะครับเข้ามาใช้นะครับ จุดแข็งของภาควิชาก็คือเรามีคณาจารย์ที่จบการศึกษาทางด้านนี้นะครับ ในทุกศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ นิสิตของเราไม่ว่าจะจบจากเรา นะครับ ไปเรียนต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอกก็เป็นที่ยอมรับ ในมหาวิทยาลัยที่เป็นชั้นนำของโลกนะครับ เราถือเป็นภาควิชาเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เราเปิดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกนะครับ ก็ ถือว่าเป็นแห่งเดียวนะครับ ที่เป็นภาควิชาวิศวกรรมสำรวจณปัจจุบัน นะครับ โดยทิศทางของอนาคตของประเทศไทยใน สิบ ปีข้างหน้า ผมก็ยังมองว่า กิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีความเกี่ยวเกี่ยวพันกับ นะครับ ข้อมูลทางตำแหน่ง ที่ที่ต้องการความละเอียดถูกต้องสูงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับที่ทุกๆท่านได้คุ้นเคยกับการใช้ระบบการนำทางในรถยนต์หรือว่า Google Map ในโทรศัพท์มือถือนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นความสำคัญของข้อมูลที่เราเรียกว่า Geospatial หรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวพันกับตำแหน่งนะครับ และในอนาคตเราก็ต้องการสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นภาควิชาเองก็มีความจำเป็นต้องผลิตบัณฑิตในกลุ่มนี้เข้าไปรองรับสังคมนะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ ก็จะก็จะทำให้ นะครับบัณฑิตของเราเนี่ย ผมเชื่อว่า แทบจะทุกคนมีงานทำหมดนะครับ ยกเว้นว่าจะไปเรียนต่อนะครับฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราที่เรามีจำนวนภาควิชาหรือว่าสาขาที่ร่ำเรียนในประเทศไทยไม่เยอะแต่ว่า ทำให้มีงานตลาดรองรับค่อนข้างจะเยอะในปัจจุบันนะครับงั้นนิสิตนักศึกษาที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าในสาขาวิศวกรรมสำรวจถึงแม้จะเป็นสาขาที่ที่เล็ก แต่มีความจำเป็นและมีความต้องการของตลาดค่อนข้างจะสูงนะครับบริษัท ที่ปรึกษาขนาดใหญ่ องค์กรรัฐวิสาหกิจหรือว่าภาครัฐ มากมายนะครับมีความ ต้องการในเรื่องของ การรับสมัครวิศวกรสำรวจเข้าไป ทำงานนะครับเป็นเป็นฝ่ายสนับสนุนในกิจการต่างๆในองค์กรนะครับ ครับขอบคุณครับ